สวัสดีครับ จากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ของ STIHL นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เราทราบๆกันก็ตัว STIHL เนี่ยมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วเนาะแล้วก็ แบรนด์ตัวเนี้ยเป็นแบรนด์หลักที่ร้านเราเล่นอยู่นะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ เป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มเนาะตัว HS สี่สิบห้า นะครับ ชื่อรุ่นของเขาเนาะ หรือจะเรียก HS สี่สิบห้า อะไรก็ได้บอกเครื่องตัดแต่งพุ่มเนาะก็จะรู้กันในส่วนของแบรนด์ตัวนี้เดี๋ยวผมพามาแกะกล่องดูภายในกันว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงเนาะในส่วนของตัวเครื่องตัดแต่งพุ่มของ STIHL นะครับ อันนี้ตามคำเรียกร้องเลยนะครับ พอดีมีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ยสอบถามกันเข้ามาว่าอยากได้ในส่วนของตัวเครื่องแต่งพุ่มของ STIHL เนาะเราก็หามาให้จนได้นะครับ ตัวนี้ สอบถามกันเข้ามาเยอะเนาะเพราะว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของ STIHL เนี่ยตอนนี้เอ่อ เนื่องจากราคาของเขาอ่ะจะสูงขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ร้านเอ่อหลายๆที่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเอามาเล่นกันเพราะว่าราคามันสูงเนาะตัวนี้ แต่ว่าเอ่อทางนี้ทางนั้นอ่ะด้านคุณภาพอ่ะก็ทราบๆกันของเขาอ่ะแบรนด์เป็นแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วในส่วนของตัวนี้ อันนี้ภายในกล่องเขาเนาะสวยงามนะครับแพ็กเกจกล่องเขาจะมาสองพับแบบนี้ อันนี้เปิดเฉพาะตัวข้างหน้า อันนี้เปิดดูหัวเครื่องก็ได้ ลักษณะนี้ <coughs> อ่า มาแบบนี้เลย ครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น HS สี่สิบห้า นะครับของ STIHL เครื่องตัดแต่งพุ่มมาพร้อม <coughs> ใบตัดรุ่นนี้ที่เราเลือกมาก็จะเป็นใบตัด ใบมีดขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ความยาวของใบมีดเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าขนาด สิบแปด นิ้วเนี่ยกำลังโอเค น้ำหนักก็จะไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใช้งานได้สบายๆเนาะเวลาเราใช้งานต่อเนื่อง <coughs> เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องสเปคเครื่องกันอีกทีนึงเดี๋ยวขอพามาดูหน้าตาก่อน ภายในกล่องเขาที่ให้มาก็จะมีในส่วนของคู่มือฉบับเล่มแท้นะครับ ของ STIHL เนาะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่อง อุปกรณ์ที่เขาแถมมาแทบไม่มีอะไรเลยเนาะในส่วนของตัวนี้ที่แถมมานะครับ อ่ะก็จะมีในส่วนของปลอก safety อันนี้เวลาอุปกรณ์ที่ได้มา หนึ่งตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องแล้วก็ใบมีดนะครับ ใบมีดที่ผมว่าขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็มีปลอกมาให้ ปลอกสวยงามเนาะ สวยงามนะครับ ในเรื่องความคมของอ่าใบมีดเนื้อเหล็กไม่ต้องพูดถึงเนาะ ภายใต้แบรนด์ของ STIHL ตัวนี้ที่สุดแล้ว เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ไว้นิดนึง จะเกะกะ โอเคครับ ตัวนี้ก็หน้าตาหล่อเหลาสวยงามนะครับ น้ำหนักไม่หนักนะครับ ตัวนี้ ใช้งานต่อเนื่องคล่องๆเลย แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากแน่นอน ขึ้นชื่อเรื่องอ่าขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์ของ STIHL เนี่ย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประหยัดแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเนาะก็ นี่นะครับภายในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ มีคู่มือ มีปลอก safety ตัวแล้วก็ตัวเครื่องพร้อมใบมีดนะครับ ตัวนี้ความยาวขนาด สิบแปด นิ้วเนาะอ่าเดี๋ยวผมมาพูดเรื่องสเปคของตัวเครื่องตัดแต่งพุ่มของ STIHL ตัวนี้กันรุ่น HS สี่สิบห้า นะครับกำลังของเขาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลวัตต์ หรือ หนึ่ง แรงม้าเนาะ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ซีซี นะครับ ตัวนี้ลูกสูบของเขาจะขนาดของลูกสูบนะครับจะอยู่ที่ สามสิบสี่ มิลนะครับ เป็นแบบ หนึ่ง แหวน แล้วก็ตัวในส่วนของความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิง ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ด้านนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ ต้องผสมสองทีเนาะ เครื่องยนต์ของ STIHL เนาะ ก็ ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ซีซี หรือ ศูนย์จุดสอง สองห้า ลิตรนะ อ่าไม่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 ถึงครึ่งลิตรนะครับ ถังเล็กคือเอาง่ายๆผสมน้ำมันครึ่งลิตรเนี่ยใส่ได้สองถัง ครับผมน้ำหนักน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยไม่รวมในส่วนของน้ำมันนะครับ ก็อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิโลนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างว่าถังเขาเล็กเนี่ยเราเติมน้ำมันไปเต็มเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดเดียว เอาง่ายๆไม่ถึง ห้า โลแน่นอนครับผมในส่วนของตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้ของ STIHL เขา ระบบของเขาที่เขาให้คำจำกัดจำกัดความมาคือเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบ Two Mix นะครับ คือถามว่าระบบ Two Mix เนี่ยจะต่างจาก ระบบอื่นๆของ STIHL ก่อนหน้านี้จะเป็นเลื่อยยนต์อย่างเงี้ยลักษณะที่ว่าเลื่อยยนต์ก็จะมีทั้งระบบ Two Mix และระบบปกติเนาะถ้ากรณีอย่างระบบ Two Mix เนี่ย เป็นระบบที่ STIHL เขาคิดค้นออกแบบมาเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประมาณว่าการเผาไหม้เวลาใช้งานเนี่ย การเผาไหม้ที่หมดจดกว่าระบบก่อนหน้านี้คือระบบอื่นๆ และ เขาเรียกว่าปล่อยค่ามลพิษน้อยลง เอาง่ายๆว่าทางกฎหมายทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะค่อนข้างเข้มช่วงหลังๆจะเข้มเรื่องใน ค่ามลพิษเนาะเวลาเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยค่ามลพิษจะปล่อยได้ น้อยลงกว่ากว่ากว่าในส่วนของตัวตัวเครื่องยนต์รุ่นปกติในระบบนี้ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนาะแต่จริงๆระบบ Two Mix เนี่ยมีมานานแล้วนะครับ ก็ได้ความประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมขึ้นมา ประหยัดน้ำมันแต่ว่าเรื่องพละกำลังเนี่ยไม่ได้ตกลงไปนะครับ ประหยัดน้ำมันขึ้น ปล่อยค่ามลพิษน้อยลง และได้การเผาไหม้ที่หมดจดนะครับ ระบบของเขาที่ออกแบบมาในระบบ Two Mix จะเป็นประมาณนี้เหมือนตัว STIHL เอ็ม เอส หนึ่งเก้าสี่ ที อ่ะตัวนั้นก็จะเป็นระบบ Two Mix เช่นกันเนาะก็รุ่นหลังๆ ยุคหลังๆเนี่ยเขาจะเน้นให้พัฒนาในส่วนของระบบตรงนี้เข้ามา โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาดูหน้าตาของเขากันอีกทีก่อน สวยงามเนาะ อันนี้มุมด้านข้าง สิบแปด นิ้วผมว่า โอเคนะครับ ใช้งาน ผมว่าเหลือๆแล้วอะสิบแปด นิ้วอะบางคนบอกว่าจะยาวกว่านี้มีไหมมีครับ แต่ว่าบางทีอะถ้ายาวราคามันก็จะสูงขึ้นมามากกว่านี้ แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักมันก็จะเพิ่มมามากขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ประมาณ สิบแปด นิ้วอะผมว่าโอเคนะกำลังคล่องเลย สวยงามเนาะดูหน้าค่าตา อันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพามาแกะดูอะไหล่ภายในกันดีกว่า อันนี้ serial number ตรงนี้เขาจะอยู่ด้านในเนาะ serial number อันนี้ก็ออกมา ระบุชัดเจนนะครับ serial number ขึ้นต้นด้วยเลขแปดเนาะ อันนี้ made by STIHL in China ประกอบจากโรงงาน STIHL ที่จีนนะครับ เป็นโรงงาน STIHL แท้เนาะ อันนี้ของเราเล่นเล่นงานแท้ทั้งหมด เราไม่เล่นของเทียมแน่นอนที่ร้านเรา โอเค เดี๋ยวผมพามาดูอะไหล่ภายในกันขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพามาดูอะไหล่ภายในของตัว เครื่องตัดแต่งพุ่มตัวนี้กันเนาะก็ STIHL HS 45 นะครับ ตัวด้านนี้ก็คือตัวที่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่อันนี้เรารื้อออกมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็อย่างที่ว่านะครับ ตามสไตล์ของร้านเราจะไม่ประกอบกับแน่นอนในส่วนของตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวผมพามาเริ่มดูอะไหล่ภายในของเขากันก่อน อย่างปกติที่เรารู้ๆกันเลยอะไหล่ภายในของ STIHL เนี่ยอะไหล่แท้ของเขาเนี่ยก็ระบบไฟเป็นของตัวไหนคาร์บูเรเตอร์ระบบน้ำมันเป็นของตัวไหนเสื้อสูบลักษณะแบบไหนจริงๆแล้วของเขาเนี่ยจะมีโลโก้ของ STIHL เนี่ยไว้ทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาเริ่มตัวในส่วนของตัวระบบไฟกันก่อนดีกว่าคอยไฟของ STIHL นะครับ อย่างปกติแล้วที่จะเลือกใช้กันก็เป็นของอ่าอันนี้ระบบอ่าตัว คอยไฟเนาะ อีดะนะครับของอีดะเนาะตัวนี้ก็เป็นระบบไฟเทพอีกบริษัทหนึ่งเลยนะครับ ที่ STIHL หลาย ๆ รุ่นใช้ของระบบคอยไฟก็จะเลือกใช้ของอีดะนะครับ ในส่วนของตัวจานไฟจานไฟอ่าจานไฟของเขาอ่าตัวนี้ที่เลือกใช้มาก็จะเป็นของ อิเคดะเนาะตัวนี้อย่างรู้ๆกันเลยอ่าหลายๆอ่าเครื่องเครื่องยนต์หลาย ๆ ชิ้นหลาย ๆ อย่างเนี่ยระบบคอยไฟจานไฟก็หนีไม่พ้นบริษัทพวกนี้เนาะอีดะอิเคดะพวกนี้อันนี้ก็เป็น part number ของ STIHL นะครับ ในส่วนของตัวต่อมาเป็นในส่วนของคาร์บูเรเตอร์คาร์บูเรเตอร์ก็อย่างรู้ๆกัน อย่างที่ผมเคยรีวิวไว้หลาย ๆ รุ่นนะครับ ณ ปัจจุบันของเขาก็จะใช้เป็นของซาม่านะครับซาม่า STIHL ครับผม อันนี้คาร์บูเรเตอร์ซาม่า STIHL นะครับ อันนี้ระเบิดมาจากข้างในเลย มันดูอะไรคุณภาพภายในกันก่อน พวกคอวงข้อเหวี่ยง อันนี้ก็โลโก้ของ STIHL นะครับ ตี สลักเข้าไป สวยงามเนาะ ผลแน่นอน อันนี้ลูกปืนปลายก้านเป็นลูกปืนหลบหลบข้างในนะครับ เรียงเม็ดข้างในเนาะตัวนี้ สวย พวกนี้ใช้ดีใช้ทนแน่นอน คลัตช์ของเขาจะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ไม่เหมือนเครื่องเอ่อพวกเลื่อยยนต์เนาะ ตัวนี้จะไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลัตช์แท้ของเขา โลโก้ STIHL ข้อดีของ STIHL นะครับ จริงๆแล้วอ่ะ part อะไหล่ของ STIHL อ่ะ เวลาเครื่องของ STIHL เราเช็คจาก serial number ได้ พอเช็คจาก serial number เราสามารถหา part ตัวนั้นตรงรุ่นได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าในระบบของ STIHL ที่ร้านเราสามารถเข้าไปในระบบของเอ่อเว็บไซต์ของ STIHL คือสามารถเข้าไปดูในส่วนของเครื่องรุ่นนั้นใช้ part อะไหล่ตัวไหนได้ แล้วก็ในส่วนของตัวเสื้อสูบ อ่านเขา สวยงามแน่นอน โลโก้อันนี้นะครับ ชื่อจะเป็นลายนูนตรงฐานเนาะเห็นไหมเนาะ ครับผม STIHL อันนี้เป็นลูกสูบแหวนเดียวนะครับ แหวนเดียวเนาะนี่ หนึ่งแหวนสามสิบสี่มิล ช่วงชักก็อยู่ที่เท่าไหร่นะ ช่วงชักตัวนี้จะอยู่ที่สามสิบมิลขนาดลูกสูบสามสิบสี่ช่วงชักเขาจะอยู่ที่สามสิบมิลเนาะ เมื่อกี้ลืมบอกไปช่วงชักอยู่ที่สามสิบมิล อันนี้เสื้อสูบผ่านไปอ๋อที่ผมว่าระบบ two mix นะครับ สังเกตดูตัว port ตรงเสื้อสูบนะครับ port เขาจะไม่เหมือนเอ่อรุ่นปกติทั่วไปเนาะสังเกตดูช่องที่เขาทำมาจะมีหลายช่องเลยนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบของเขานะครับ ที่ว่าเอ่อปล่อยค่ามลพิษน้อย แล้วก็อาการเผาไหม้ที่หมดจดมากกว่า แล้วก็ ได้ความประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ สังเกตดูตรงท่อลมของเขา อันนี้ท่อลมเขาทำมาได้สุดยอดมากเลยนะครับ port ตัวนี้ ไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ท่อลมแข็งแรงแน่นอนสุดๆละตัวนี้ แม้กระทั่งยันท่อลมเนี่ยครับ เห็นไหมที่ผมบอกว่ามีหมายเลข part ตัวนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเราเช็คได้เลยนะครับ ว่ารุ่นไหนใช้ part ตัวไหน ยกเว้นรุ่นเก่าๆเนาะอันนี้ผมยอมจริงหาอะไรให้ไม่ได้จริงบางทีไปซื้อของเก่ามาบอกว่าอยากได้อะไรชิ้นนั้นชิ้นนี้คือตอบยากครับผม อันนี้เอ่อระบบ ระบบสตาร์ทพวกรอกสตาร์ทเขี้ยวสตาร์ทนะครับ ของเขาก็จะมีโลโก้งานแท้มีโลโก้หมดทุกชิ้นนะครับ part number มีหมด ตัวนี้ก็เนี่ยครับอย่างที่ผมว่าข้อดี อันนี้เป็นเขี้ยวสตาร์ทแบบเขี้ยวเดี่ยวเนาะ กำลังไม่มากอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ ตัวนี้ทนทนใช้นานๆ อันนี้โลโก้ของ STIHL นะครับอะไหล่ข้างใน สุดยอดจริงๆงานเขา สวยงาม ถังน้ำมัน ถังน้ำมันเล็กกระจิตริดน่ารักนะครับหนึ่งถังเดี๋ยววันหลังผมลองไปตัดไปใช้งานจริงดีกว่าหนึ่งถังตัวนี้ที่บอกว่าสองร้อยยี่สิบห้าซีซีอ่ะเล็กๆอย่างเงี้ยหนึ่งถังเนี่ยใช้ได้นานเท่าไหร่ ใช้ได้ปริมาณงานขนาดไหนดีกว่า ตอนหนึ่งถัง แต่ผมมั่นใจเลยประหยัดน้ำมันแน่นอนเขากล้าทำกระป๋องน้ำมันมาเล็กแค่นี้เองนะครับแต่ใช้งานไม่ต้องกลัวนะครับ งานแท้ของ STIHL เอ่ออุปกรณ์จริงๆแล้วตัวนี้ก็เป็นด้านโครงสร้างเนาะก็ไม่มีอะไรก็งานแท้ STIHL ทั้งนั้นนะครับเพราะระเบิดมาจากเครื่องเลยเนาะตัวนี้ ครับผมแต่ว่าในส่วนของตัวที่สำคัญในส่วนของใบมีดนะครับ ตัวนี้ตัวแพงเลยนะของ STIHL เกตดูใบมีดเขาจะเป็นแบบประกบมีโลโก้ของ STIHL นะครับเหล็กเหล็กของ STIHL อย่างว่าเลยตัวนี้ที่สุดแล้ว มันจะเป็นใบมีดแบบประกบกันเนาะ เพราะว่าเวลาทำงานเขาจะ สวนทางกันเพราะว่าตัวนี้เขาจะใช้เป็น ในส่วนของตัว ตัวมูเล่ทดอยู่ข้างในตัวนี้เราถอดออกมานะครับคือจริงๆแล้วในส่วนของ STIHL เนี่ย ตัวเนี้ย อย่างอย่างในส่วนของตัว STIHL ข้อดีของเขาคืออย่างกรณีที่ว่าเอ่อเขาไม่แถมอุปกรณ์มาก็จริงแต่ถ้ากรณีอย่างของผมอ่ะใช้มีมีตัวหกเหลี่ยมเนี่ยน็อตทุกตัวของเขาอ่ะใช้เบอร์เดียวกันนะครับ ใช้เบอร์เดียวกันหมดนะใช้ตัวเดียวถอดได้ทั้งเครื่องยกเว้นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวคานเอ่อตัวบังคับน็อตสองตัวเนี้ยจะใช้อีกเบอร์หนึ่งแค่นั้นเองเพราะว่าปกติแล้วเราไม่ถอดอยู่แล้วในส่วนของสองตัวนี้ อันนี้เป็นตัวเหมือนเหมือน เหมือนตัวบังคับใบมีดแค่นั้นเองครับตัวนี้ของตัวเนี้ยเราไม่ถอดอยู่แล้วแต่ว่าตัวอื่นๆน็อตตัวอื่นๆใช้เป็น หัวจีบหัวท็อกตัวเดียวเลยเบอร์เดียวเลยนะครับถอดได้ทั้งเครื่องไม่ต้องกลัวเลยแล้วก็ในส่วนของตัวที่แตกต่างจาก รุ่นอื่นๆอย่างอย่างเช่นที่ผมที่เห็นชัดๆเลยก็คือในส่วนของหัวเทียนหัวเทียนตัวนี้เขาจะใช้เป็นตัวเดียวกับเบอร์ของ เครื่องตัว STIHL หนึ่งเก้าสี่ ที เบอร์นี้หัวเขาจะเล็กนะครับตัวนี้ของ เอ็น จี เค นะครับตัวนี้ STIHL ที่เลือกให้มาในส่วนของตัว HS 45 นี่ก็เป็นของ เอ็น จี เค เนาะที่ STIHL เขาให้มาเดี๋ยวผมพามาดูขนาดก่อนแป๊บนึง อ๋อนี่ จะเป็นหัวเล็กนะครับ หัวเล็กตัวนี้บล็อกเขาจะใช้เบอร์สิบหกเนาะในการขันใช้ตัวเดียวกับตัว หนึ่งเก้าสี่ ที หรือ Husqvarna หนึ่งสองศูนย์ ก็ใช้หัวเทียนเบอร์นี้นะครับ ไม่ใช่หัวเทียนเบอร์เดียวกับพวกเครื่องตัดหญ้าเนาะตัวนี้จะเป็นหัวที่เล็กกว่า ครับผมแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวนะ เอ่อจริงๆแล้วหลักๆก็จะมีมีประมาณนี้แต่ตัวอย่างที่ผมว่านะครับตัวใบมีดเนี่ยราคาสูงนะครับไม่ต้องกลัวเลยซื้อมาทีนึงคือเราไม่ได้ไปตัดไม้ใหญ่เออเราใช้ในการตัดแต่งพุ่มตัดแต่งอย่างพวกชาดงชาดัดอะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยเออเราใช้งานได้นานๆเลยรับคมให้อยู่แค่นั้นเอง ใช้ได้ยาวๆครับไม่เปลืองแน่นอนลักษณะงานที่ใช้เนาะอ่าก็ในส่วนของกรองกรองเขาก็จะเป็นแผ่นกรองแบบนี้เนาะถ้าตัวนี้ก็จะมีสองชั้นนะครับอยู่ติดฝาข้างอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งติดถอดคือมันถอดออกง่ายอ่ะทำความสะอาดง่ายด้วยเนาะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมพามาลองสตาร์ทฟังเสียงอ๋อเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งกรณีอย่างตัวตัวนี้เวลาใช้งานการดูแลรักษาอ่าไม่ยากนะครับตัวนี้จริงๆแล้วเขาจะมีตัวนี้ช่องนี้ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนหัวเกียร์เนาะหัวเกียร์ทดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ถอดออกมาอัดจระบีเข้าตรงรูนี้ครับผมพยายามหมั่นเช็คจระบีอย่าให้ขาดนะครับเพราะว่าข้างในเขาจะเป็นฟันเฟือง ฟันเฟืองทดกันก็อย่างอย่างตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นของ STIHL อ่ะถ้าเป็นจระบีจระบีของ STIHL ตัวนี้หลอดที่เขาทำมาสามารถเรา ถอดน็อตตัวนี้ออกเสร็จแล้วเอาตัวหลอดของหลอดบีบของ STIHL เนี่ยหมุนเข้าไปแล้วก็บีบเข้าไปได้เลยแต่ว่าถามว่าอืมผมจากการที่ผมถอดออกมาสังเกตดูช่องที่เขาใส่จระบีอ่ะ ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็นจาระบีทั่วไปได้ครับ พวกเอ่อพวกที่มันไม่หนืดมากครับ ก็โอเคละ เนาะตัวนี้ อัดเข้าไปให้เยอะแค่นั้นเอง มันจะถนอมตัวฟันเฟืองครับ เวลาเขา ทดกันเนี่ย มันจะได้ไม่ไม่ไม่สึกหรอเนาะจะได้ใช้ไปนานๆยาวๆแน่นอน แค่มันอัดจาระบีแค่ แค่อ่าตรงเนี้ยมีอัดจาระบีกับอย่าลืมเด็ดขาดก็คือการผสมน้ำมันเนาะตัวนี้ก็มีมีหลักๆมีแค่สองอย่างเนาะโอเค เดี๋ยวผมพามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาลองสตาร์ทเครื่อง STIHL ตัวเครื่องตัดแต่งพุ่มนะครับ STIHL HS สี่สิบห้า เนาะก็ระบบการสตาร์ทก็เหมือนกับพวกเครื่องตัดหญ้าเนาะตัวนี้ก็ระบบอ่าคาร์บูเรเตอร์เขาจะมีลูกยางกดน้ำมันนะครับอยู่ด้านนี้ ตัวนี้แต่ว่าอย่างที่ผมทำใช้วิธีของผมเนี่ยคือในส่วนของเครื่องตัดหญ้าผมก็ไม่กดนะครับเป็นตัวลูกยางกดน้ำมันตัวนี้ แต่ถ้ากดก็จะดีอย่างหนึ่งคือมันจะเรียกน้ำมันขึ้นมาในระบบได้เร็วนะครับ การสตาร์ทก็จะง่ายอ่าตัวนี้จะเป็นตำแหน่งโช้คนะครับโช้คด้านบนคืออันนี้คือไม่ใช้โช้คนะครับ สังเกตสัญลักษณ์นะครับ เป็นแนวขีดตรงสามขีดเนี่ยก็คือเปิด อากาศเข้าปกติเนาะแต่ว่ากรณีอีกตำแหน่งหนึ่งเราดันมากรณีถ้าเครื่องยังไม่มีน้ำมันอยู่ในระบบอะเราดันมาตำแหน่งนี้ ตำแหน่งด้านล่างตัวนี้สังเกตดูสัญลักษณ์เขาจะเป็นขีดสองขีดและตรงกลางเหมือนปิดช่องไว้ก็คือจะทำให้เขาดึงน้ำมันเข้ามาในระบบได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็อันนี้นี่ผมยังไม่เคยสตาร์ทเนาะก็ดันมาตำแหน่งใช้โช้คก่อน แล้วก็ในส่วนของตัวสวิตช์ สวิตช์อ่าเลขศูนย์เนี่ยก็คือปิดเครื่องนะครับ ถ้าเราจะเปิดเครื่องใช้งานก็มาหนึ่งตำแหน่งเป็นอ่าขีดเลขหนึ่งพูดอย่างนี้ละกันครับผมอันนี้โช้คแล้วก็ขีดเลขหนึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เขาจะมีตัวล็อก ไกเร่งเนาะกรณีที่ว่าอ่าบีบคันเร่งแล้วกดไปแล้วปล่อยตัวนี้เห็นไหมครับคันเร่งเขาจะค้างกดอีกทีเขาจะเด้งกลับออกมา แต่ว่าลักษณะที่ว่าเราใช้วิธียืนใช้เท้าเหยียบแล้วก็กระตุกอย่างนี้โอเค เราอาจจะใช้บีบ คันเร่งช่วยตัวนี้จะทำให้เครื่องติดง่ายนะครับ แต่ว่าของผมขออนุญาตใช้วิธีกระตุกแบบนี้ดีกว่า โอเค นี่นะครับ ลองดูอันนี้โช้คแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าชึ่งคล้ายๆเหมือนเครื่องจะติดเมื่อกี้มีอาการชึ่งมานิดนึงนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ยินเสียง ก็อันนี้ผม อ่าดันโช้คมาตำแหน่ง ไม่ใช้โช้คแล้วนะครับ ตัวนี้บีบคันเร่งเหมือนเดิมของผมอันนี้บีบคันเร่งเองนะครับ แต่ว่าถ้าใช้วิธีสตาร์ทแบบอื่นเนี่ยก็ตัวนี้ปุ่มเร่งค้าง แต่ว่านี้ผมใช้วิธีนี้ โอเค ติดง่ายนะครับตัวนี้ บอก นี่นะครับสังเกตดูง่ายๆว่าเป็นใบมีดใบมีดลักษณะเนี้ยเขาจะมีสองใบประกบกัน หน้าที่เขาคืออ่าวิ่งวิ่งสวนทางกันเนาะก็เหมือนกับเราใช้กรรไกรกรรไกรในการแงบอะครับตัวนี้ โอเค ลักษณะนี้เดี๋ยวผมดับเครื่องเวลาถ้ากรณีที่ว่าน้ำมันอยู่ในระบบแล้ว อันนี้ผมจะไม่ใช้โช้คแล้วนะครับ เวลาสตาร์ทครั้งต่อไปน้ำมันเขาอยู่ในระบบแล้วอย่าไปฝืนกดใช้โช้คนะ ถ้าใช้โช้คเสร็จปั๊บจะกลายเป็นน้ำมันท่วมเนาะตัวนี้ อันนี้ก็เปิดสวิตช์เฉยๆเลย แล้วก็ดึง กระตุก ไป เสียงเพราะนะครับ นุ่มนวลเสียงไม่ดังมาก ก็ใช้งานถ้าในแหล่งชุมชนในส่วนของหน่วยงาน หรือว่าในมหาลัยอย่างเงี้ยจะตอบโจทย์มาก แล้วก็ใช้งานส่วนตัวกรณีมีพื้นที่กว้างๆนะครับ ตัดตัดเป็นพวกชาดัดริมรั้วอย่างเงี้ยทำรั้วอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะถ้าสมมุติเราใช้กรรไกรไปตัดทั้งหมดอะไม่ไหวแน่นอนเนาะก็ผลิตภัณฑ์ดีๆของ STIHL อีกตัวหนึ่งตัวนี้ฝากไว้ให้เพื่อนๆลองพิจารณาสนใจยังไงก็โทรติดต่อที่ร้านเราได้เนาะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ